ก็หมดอายุไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ซื้อมาทำไมเยอะแยะใช้ไม่ทัน วู้มันหลุดออกมาทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Liz Liz Little Pig ค่ะ วันนี้ Liz ก็จะมารีวิวขยะค่ะ ไอ้เจ้าขยะพวกนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่ Liz เนี่ยคัดของของตัวเองนะคะ ที่แบบหมดอายุแล้วหรือว่าอันที่แบบอยู่มานานแล้ว หรืออันที่แบบลิสคงไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิสก็คัดออกมานะคะ เตรียมที่จะเอาไปทิ้ง แล้วก็อย่างที่ทุกคนดูนะคะว่าลิสอาจจะไม่ได้มารีวิวอะไรมาก แต่ว่าจะบันทึกไว้ให้ตัวเองดูนะคะว่าเออของพวกเนี้ยมันอยู่กับเรามาขนาดเนี้ยถ้าอันไหนที่ใช้หมดแปลว่ามันน่าจะต้องมีอะไรดีบ้างแหละ ส่วนอันไหนที่ใช้ไม่หมดหรือว่าไม่ได้ใช้ต่อเนี่ยมันทำไมกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ อันแรกนะคะเป็นอันนี้ค่ะเป็น Johnson Baby Bath นะคะเป็น Milk and Rice ก็เป็นครีมอาบน้ำของ Johnson and Johnson นะคะ คือมันแบบกลิ่นมันหอมมากๆนะคะ มันเป็นหอมแบบหอมแป้งๆหอมเด็กๆอะค่ะ มันเป็นครีมอาบน้ำเด็กอะเนาะ แล้วมันก็ใช้ดีใช้ได้นะคะ ขวดใหญ่มากลิสก็ใช้จนหมดแล้วก็ใช้ขวดเนี้ยไปใส่อย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ลิสรู้สึกว่าขวดเนี้ยมันควรที่จะออกไปจากห้องน้ำของลิสได้สักที เมื่อลิสใช้หมดลิสก็เลยแบบทิ้งดีกว่านะคะ ต่อมานะคะคืออันนี้ อันนี้เนี่ยเป็น breakfast scrub นะคะของ Soap and Glory อันนี้มันเป็นแบบกระปุกเก่าอยู่เลยอะแต่มันคือ breakfast scrub แหละ แต่ว่าลิสเอามากวนผสมกับอย่างอื่น ข้างในมันก็จะมีแบบพวกเหมือนขมิ้นไพลอะไรแบบเนี้ยค่ะ ช่วงสมัยเรียนนะคะ แบบตอนอยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยลิสก็ใช้พวกเนี้ยขัดตัวนั่นแหละ คือขมิ้นกับไพลพวกที่มันติดสีเหลืองอะโดยเฉพาะขมิ้นอะถ้าทุกคนเป็นคนที่ทำเล็บอะจะรู้สึกแบบไม่โอเคมากๆ เพราะว่าเล็บอะมันจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะทุกคนลิสก็เลยแบบพอใช้ไปจนถึงจุดๆหนึ่งลิสก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ work กับลิสแล้วอะแล้วลิสก็แบบไม่ได้ใช้มันต่อนะคะ เพราะว่าลิสไม่อยากให้เล็บเป็นสีเหลืองอะถัดมานะคะเป็นอันนี้เป็นครีมของ Soap and Glory นะคะ อันนี้มันเป็น Soap and Glory The Righteous Butter with Softening Shea Butter and Aloe Vera กระปุกเนี้ยลิสไม่ได้ใช้เองนะคะ เป็นพี่สาวลิสใช้ค่ะ นางใช้แล้วก็เอาไว้ที่คอนโดลิสก็เลยจัดการควักรวมกับอีกกระปุกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอากลับไปให้นางที่บ้านนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยลิสเคยใช้ช่วงเรียนมัธยมค่ะ ก็คือก็คือพี่ใช้อะไรเราก็ใช้ด้วย ก็คือความเป็นน้องอะทุกคน ถัดมานะคะเป็นอันนี้เป็น Hand Food นะคะ เป็นครีมทามือของ Soap and Glory อันนี้ลิสน่าจะได้มาจากอาจารย์ แต่ว่าแบบใช้ไปประมาณเนี้ยมั้ง แล้วก็แบบใช้ไม่หมดนะคะ เหมือนแบบน่าจะทำหายแล้วเพิ่งหาเจอแล้วพอลิสมาลองบีบดูทีเหมือนมันแบบเปลี่ยนรูปร่างไปแล้วอะค่ะ ก็เลยคงจะต้องทิ้งไป คือตัวเนี้ยกลิ่นมันก็หอมมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเลย ออยทาผิวของ Skin Food อันนี้มันเป็น Skin Food Grape Seed Oil Dual Body Oil ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วอะแต่ว่ามาพลิกๆทีก็คือแบบ expire ไปแล้วนะคะลิสไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าตัวเนี้ยลิสรู้สึกว่ามันไม่ค่อยให้ความชุ่มชื้นมากขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือใช้ไปแค่นี้งานเลย Grape Seed Glossing Serum นะคะ เป็นเซรั่มใส่ผมของ The Body Shop นะ คือมันน่าจะนานมากๆแล้วทุกคนลิสเจอมันอยู่ในห้องน้ำนะคะลิสลิสไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแต่ว่าลิสเจอว่ามันเหลือแบบ นิดนึงแล้วก็หมดแล้วลิสก็เลยแบบแอบเอาทาๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งแล้วนะคะ Eucerin Dermo Purifier Acne and Makeup Cleansing Water นะคะ ก็ เป็น cleansing water ของ Eucerin เป็นอะไรที่ลิสชอบมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ขวดใหญ่แล้วก็ใช้ได้ดีทีเดียว ช่วงที่เป็นสิวนะก็ใช้ได้ดีด้วยเพราะว่ามันเป็น Acne and Makeup Cleansing ถัดมาค่ะก็คือเป็นโฟมล้างหน้านี้เป็นของ Perfect Whip Foam ซึ่งหลอดนี้ลิสรู้สึกว่ามันอยู่กับลิสมานานเกินไปแล้ว คือมันใช้ทีละน้อยมากค่ะ เพราะว่าลิสอะมี มีเหมือนมีที่ปั๊มฟองอะค่ะทุกคน มันก็เลยแบบบีบแค่แบบนิดเดียวแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ตีตีตีมันก็คือได้ฟองเยอะมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่ใช้ไม่หมดสักทีแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยมาแบบนานแล้ว แต่ตอนเนี้ย ลิสมาดูแบบวันหมดอายุแล้วคือแบบฮัลโหลหมดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เราก็ไม่ควรจะใช้แล้วเปล่า bye สำลีของริอิค่ะ รุ่นเพียววาตะนะอันนี้มันเป็น สำลีแผ่นชนิดไม่ฟอกขาวนะคะ ก็จะเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ยุกิยุกินะคะ เขาบอกว่าเป็น cosmetic cotton puff แต่ลิสว่ามันหยาบมากเลยทุกคนมันเป็นสำลีที่บอกว่าแบบใช้สำหรับหน้าที่หยาบมากๆ แต่ก็คือตามราคาของเขาว่ามันชอบแบบหนึ่งแถมหนึ่งแล้วสี่สิบกว่าบาทเองอะทุกคน คือถูกมาก คือมันหยาบมากค่ะที่ลิสรู้สึกว่าแบบ oh my god อันนี้ไม่โอเคมากๆ แบบลิสใช้สำลีหยาบขนาดเนี้ย เช็ดหน้าครั้งสุดท้ายก็คือแบบตั้งแต่ช่วงมัธยมอะทุกคนเหมือนกับช่วงที่เราแบบยังไม่รู้ว่าแบบเครื่องสำอางมีอะไรยังไงเหมือนเราเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยตัวเองเพราะว่าคุณแม่ของลิสก็เป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องแบบความสวยความงามอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่ง เนี่ยคือหยาบมากมันเหมือนแบบเหมือนสำลีเช็ดแผลเลยทุกคนคือหยาบเบอร์นั้นเลยอะซึ่งลิสก็ไม่เอามาเช็ดแทบจะไม่เอามาเช็ดหน้าเลยค่ะส่วนใหญ่จะเอาไปล้างเล็บแล้วอะแมสปิดปากนะคะ มันเป็นแมสสีดำซึ่งดีมากเลย อันนี้มันเป็นแบบ Nano Silver Antibacteria อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นอันที่ดีมากใช้แล้วยังหายใจได้ แล้วก็ใช้แล้วลิสรู้สึกว่ามันกันได้ค่อนข้างดี แล้วก็ makeup ไม่ค่อยเลอะด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ลิสชอบมากแต่ว่ามันต้องซื้อจากญี่ปุ่น มันขึ้นขึ้นมาลิสก็เลยแบบลองซื้อไปเนาะถัดมานะคะ อันนี้เป็นแป้งศรีจันทร์ที่เป็นแบบ น่าจะเป็น product ดังๆของเขาตั้งแต่เมื่อก่อนนั่นแหละ ซึ่งแบบลิสคิดว่ามันน่าจะเหมือนเอาไว้พอกเพื่อลดความมันหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ลิสใช้ไม่เป็นเท่าไหร่มั้งแบบใช้แล้วรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองค่ะลิสก็เลยคิดว่าไม่เอาไว้ดีกว่า เพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ b i o r e ยู วี Aqua Gel นะคะ เป็น Watery Gel เนาะตัวนี้มันแบบเนื้อของเขาคือมันจะแตกต่างกับตัวที่เป็น Watery Aqua Rich ตัวที่มันเป็นหลอดที่ทุกคนน่าจะเคยใช้หรือไม่ก็เคยเห็นนะ แต่อันนี้มันจะเป็นสัมผัสมันจะเป็นเนื้อเจล มันจะให้ความเบาสบายผิวมากกว่านะคะ ซึ่งมันก็เยอะมากเลยลิสก็ใช้ไม่หมดนะคะ แต่ว่ามันหมดอายุซะก่อนเนอะอันนี้เป็น Smooth E Cream นะคะ มันเป็นครีมของ Smooth E แหละ basic ของเขาอะค่ะ ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่แบบเหมือนมีช่วงหนึ่งที่มันโฆษณาว่าแบบทารอยแผลแล้วแผลมันดีขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับลิสคือไม่รู้สึกนะคะ มันอาจจะหลอดเล็กไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเออลิสไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนประมาณนึงค่ะ แล้วก็อันนี้ที่หมดนะคะคือเป็น Smooth E Acne นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น คือมันมันใช้ สองเปอร์เซ็นต์ Hydrogel Cross Polymer Salicylic Acid นะคะ ก็คือมันเป็น มันเป็นตัวยาคนละตัวกับตัวคลินดาเอ็มที่ลิสชอบใช้นะคะ คือมีช่วงหนึ่งที่ลิสเป็นสิวแล้วรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่หายสักทีเนี่ยลิสก็เลยเหมือนพยายามซื้อยาทาสิวใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ยาทาสิวมันจะแบบเหมือนใช้คลินดาไมซินซะเยอะ ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่คลินดาไมซิน แต่ว่ามันเป็นไอเนี่ยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ Hydrogel Cross Polymer Salicylic Acid อะไรประมาณนี้ คือมันเป็นแบบ ส่วนผสมคนละตัวลิสก็เลยซื้อมาแล้วมันก็ก็ยุบ ซึ่งสิ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ว่าแบบเออใครใช้อะไรแล้วหายเนาะ ตัวนี้เป็นคลินดาเจลนะคะ ตัวนี้แหละมันเป็นคลินดาไมเป็นตัวยาที่ชื่อว่าคลินดาไมซินนะคะ ซึ่งเขาทำออกมาในรูปแบบเจล ไอตัวเจลซองแดงๆเนี้ยลิสใช้ว่าใช้แล้ว ไอยี่ห้อเนี้ยมันมันมันเฉยๆอะทุกคน ลิสชอบอันที่มันเป็นเหมือนเป็นเนื้อน้ำแล้วก็ตบๆเข้าไปอย่างนี้มากกว่า สิ่งที่หมดนะคะวาเป็กค่ะ two in one ยาแก้วิงเวียน ไม่รู้ว่าอยู่มานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่ามันไม่ออกกลิ่นแล้วก็ต้องทิ้งแหละ ถัดมานะคะก็มีอันนี้เป็นซันฮวาซูนะคะ เป็น Essential Firming Cream นะคะ ก็เป็นเป็นแบบตัวแถมมาลิสชอบมากเลยลิสว่าลิสชอบซันฮวาซูมากๆลิสควรที่จะกัดฟันซื้อมาทุกคน กับ skincare ของซันฮวาซูทุกคนว่ายังไงคะ อันเนี้ยลิสก็เป็นอันที่ลิสชอบมากแบบเป็น คือแต่ซันฮวาซูลิสบอกเลยว่า ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นโสมมันจะไม่ชอบเลยนะ แต่ว่าลิสโอเคไงลิสก็แบบว่ามันแบบมันดีนะ อาจจะใช้จนชินแล้วก็ได้ ครีมทาหน้าอีกอันนะคะ ก็คือเป็น Laneige Water Bank Moisture Cream อี เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็เป็น Laneige ที่เป็นลาย Water Bank ที่ลิสค่อนข้างที่จะชอบมากๆ แต่ตอนเรียนนะคะ คือพี่สาวให้ใช้นั่นแหละก็เลยได้ใช้มาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นครีมที่แบบให้ความชุ่มชื้นมากๆตัวหนึ่งนะคะ ทาแล้วก็แบบเติมน้ำให้ผิวผิวนุ่มชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นพวก sheet mask ต่างๆนะคะ ก็มีแบบ sheet mask ที่ใช้หมดแล้วเยอะมากนะคะ คราวนี้ก็สะสมมาให้ดูได้ประมาณนี้นะคะ ก็ยังคงเผลอทิ้งไปเรื่อยอีกเช่นเคยนะคะ แต่นี้ก็พยายามเก็บมาให้ดูแล้วนะ อันที่ในนี้ที่ลิสชอบชอบเนี่ยก็จะมี มีอันนี้ อันนี้ลิสเคย review ไปด้วยนะคะ มันเป็นของ เซเว่นทีนเดอร์มานะคะพีบูวังมาสเป็นแบบมาสที่ช่วยในเรื่องของแบบ ผิวที่แบบความเครียดทาแล้วมันก็จะแบบลดความเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ที่ลิสชอบก็คือมาสเขามันแบบแนบไปกับหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ อีกอันนึงก็เป็นอันนี้เป็น Timeless Control Clarifying Black Charcoal Mask คือมันเป็นมาสสีดำ อันนี้ก็มาสแล้วผิวดูนุ่มชุ่มชื้นเหมือนกันค่ะ ผงเต่าเหยียบโลกค่ะทุกคน คือมันเยอะมากจริงลิสใช้หมดไปเยอะกว่านี้มากๆค่ะ แต่ว่าอันนี้คืออันที่ไม่หมดแล้วลิสอะ ค้นเจอว่าเออลิสมีอยู่ทั้งแบบแล้วมันเปิดใช้แล้วทุกอันคนเหมือนลิสเปิดใช้แล้วลิสก็ทำหาย เปิดใช้พกไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วก็วางไว้แล้วก็เปิดอันใหม่แบบงงๆอ่ะ คือแบบงงๆคือลิสมาดูคือทุกอันคือเปิดแล้วอ่ะ ที่ลิสจะบอกก็คือว่าอันเนี้ยมันเอากลิ่นตัวลิสไม่อยู่นะคะลิสก็เลยจำเป็นที่จะต้องบอกลาน้องเขาจริงๆน้องเขาใช้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็คนที่ทำเลเซอร์รักแร้คือใช้ได้เนาะมันค่อนข้างที่จะ อ่อนโยนประมาณนึงเลยนะ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นกลิ่นซากุระแต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่น original ของเขา คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีปัญหากลิ่นตัวแรงมากก็ลองเต่าเหยียบโลกได้นะลิสว่ามันก็ค่อนข้างดีทีเดียว แต่ว่ามันเอากลิ่นตัวลิสไม่อยู่แล้วแค่นั้นเอง คือเป็น Focal Deodorant Powder นะคะ ซึ่ง เขาบอกว่าแบบพร้อมบำรุงผิวใต้วงแขนให้ขาวเนียนเรียบปราศจากน้ำหอมไม่ให้ใต้วงแขนดำคล้ำแต่ว่าอันนี้ลิสใช้แล้วลิสรู้สึกว่ารักแร้ไม่โอเคมากๆ แล้วก็เอากลิ่นตัวไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็ยังอยู่กับโฟคาเหมือนกันนะ อันนี้เป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายก็คือว่าด้วยความที่ว่าไอ้แป้งอะเวลาทาแล้วมันก็จะเหมือนเห็นเป็นขาวๆที่รักแร้ค่ะทุกคนลิสก็เลยแบบ แล้วบางวันที่เราใส่แบบแขนกุดไซส์เดียวอะไรเงี้ยแล้วแบบรักแร้มันเป็นปื้นขาวๆมันก็คงไม่โอเคใช่ปะลิสก็เลยไปลองอันนี้ทุกคนเป็นแบบเป็นสเปรย์เป็นน้ำๆฉีดแล้วปุ๊บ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 อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยลิสใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะติดใต้วงแขนพอสมควรเลยทันทำให้รู้สึกเหมือนมันอุดตันในแขนน่ะ ลิสก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็คือใช้แล้วก็ ไม่ค่อยชอบอะค่ะ ถัดมานะคะก็คือเป็นโซนสุดท้ายแล้วเป็นโซน make up หมดอายุนะคะ คือลิสรวบรวมมาได้อีกเป็นถุงประมาณนี้เลย คือก่อนหน้านี้ก็มีทิ้งไปแล้วใช่ปะแต่มันก็ยังมีอีกที่ลิสตัดสินใจทิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีอันนี้นะคะเป็นของ Pink by Pure Beauty เป็น So Blur Cream นะคะ มันเป็นเหมือน primer ที่จะ prime ผิวเราก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้านะ มันเป็นเหมือน tone up หน่อยๆด้วยทาแล้วมันก็จะแบบให้ผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าลิสไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยลิสน่าจะไม่ค่อยชอบเขาแหละ รองพื้นกันบ้าง อันนี้เป็นของ Catrice นะคะ เป็น All Matte Plus เป็น Long Lasting Shine Control นะคะ อันนี้คือคุมมันดีมาก แล้วก็ทาแล้วก็ติดทนให้ผิวที่สวยนะคะลิสก็ชอบมากแต่ว่าหมดอายุแล้วนะคะ ยังใช้ไม่ถึงไหนเลยลิสไม่ค่อยมีรองพื้นอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องจากไปคริสมาดูวันที่ที่ลิสเขียนไว้ใต้ขวดแล้วคือแบบ ทิ้งได้แล้วแหละ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นกาวติดขนตาปลอมของ D Up อันนี้เป็น D Up Eyelash Fixer อี เอ็กซ์ นะคะ ก็คือที่ซื้อมานานตั้งแต่ตอนที่ลิสไปญี่ปุ่นนะมันน่าจะประมาณแบบปี สองพันสิบเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งปีนี้ สองพันยี่สิบ แล้วลิสรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วอะแล้วแบบกาวมันชิดเข้าไปอย่างนี้เลยอะค่ะ ชิดชิดขนตาเราเลยลิสก็เลยรู้สึกว่าลิสไม่ comfort ที่จะใช้เขาต่อนะคะ ก็เลยก็เลยจะทิ้งนั่นแหละ Revlon Photo Ready นะคะอันนี้เหมือนอยู่มานานมากๆแล้วอะเป็นแบบเหมือนช่วงนั้นมันเหมือนฮิต smoky หรืออะไรสักอย่างลิสจะไปงานอะไรสักอย่างก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ ก็อีกอันที่จะจากไปนะคะ คือเป็นของ Etude House อันนี้เป็นสี Sugar Peach Pastel นี้ได้มาตั้งแต่แบบสวนสมัยไปช่วย วู้มันหลุดออกมาทุกคน ก็เคยใช้ไปไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้ได้มาตอนไปช่วยเพื่อนแต่งหน้างานกีฬาสีโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้อยู่กับลิสมานานมาก นี่น่าจะตั้งแต่ ตั้งแต่ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งปีสองเลยอะโห นานมากๆแล้วอะคือควรไปมากๆ Wet n Wild สี Walking on Eggshell นะคะ อี สามแปดศูนย์ บี เป็นสีแบบนูดๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คือใช้ได้เรื่อยๆนะคะ มันเป็นแบบสามสีแต่งง่ายๆ แบบโหนกคิ้ว เปลือกตาคัดเบ้าอะไรอย่างงี้นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็น blush on ของ Daiso นะคะ เป็นครีม blush นะคะ อยู่กับลิสมานานมากลิสใช้ไปแบบน้อยมาก เพราะว่าแบบพวกนี้มันแตะสีนิดเดียวมันก็ติดแล้วนะคะ สีน่ารักทุกสีเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ลิสใช้แล้วลิสรู้สึกว่าสีอ่ะมันเทียบเคียง Illamasqua ได้เลย คือเป็นช่วงที่แบบ Illamasqua คือเข้ามาในไทยแล้วมันก็คือ blush on ของเขาคือบูมมากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ลิสใช้ลิสใช้ Illamasqua มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้อันนี้รู้สึกว่าแบบลิสก็บอกเพื่อนที่มหาลัยว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแบบ เทียบเคียงกับ Illamasqua ได้เลยนะ แค่มันเกลี่ยยากกว่าแค่นั้นเอง แต่ว่าสีเสืออะไรคือได้เวอร์แบบสี coral อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูเหมือนสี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 ของ Illamasqua ที่ชื่อว่าสี Rude อะไรอย่างงี้นะคะ นานเกินไปแล้ว อันที่ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ทุกคนเก็บไว้ทำไมหรอ ถามจริง มันคือแบบ ห้า ปีแล้วอะถัดมาก็คือเป็นครีม blush ของ Illamasqua นะคะ อย่างที่บอกว่าลิสซื้ออันนั้นมาก่อนใช่ปะลิสซื้ออันนี้มาก่อนอันนั้นอีกนะคะ อันนี้คือตั้งแต่ปีลิสขอส่องหน่อย อันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หก ปีแล้วเก็บไว้ทำไมเนี่ย คือถ้าทาหน้าไปไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสิวจะขึ้นนะ ใช้ดีมากเป็นครีม blush ที่ลิสชอบมาก แล้วก็เอาไปญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เหมือนมีตลับนึงคือแตกมาเลยนะคะ มันเขาค่อนข้างบอบบางอะค่ะ เป็นของมาจอริก้ามาจอก้านะคะเนี่ย มันเป็นเขย่าอย่างเงี้ย หน้าตาเหมือนขวดยาทาเล็บมากๆเลย อันนี้ก็เป็นสี พี เค สามหนึ่งสอง แล้วก็ อาร์ ดี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นครีม blush ที่ใช้ดีมากๆเหมือนกันสีของเขาน่ารักมากก็เป็นทั้งโทนส้มแล้วก็โทนชมพูนะคะ แต่งได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นครีม blush เหมือนเป็นช่วงที่ลิสน่าจะบ้าครีม blush หรือเปล่านะ อันนี้เป็น Essence Soup Blush Cream to Powder นะคะอันนี้มันเป็น Cream to Powder ก็คือว่าพอเรา tap tap ไปแล้วอ่ะทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะพอมันเซ็ตตัวมันจะแบบแห้งสนิทไปกับผิวเลยนะคะ ก็คือ สีก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะ แต่ว่าลิสก็ไม่ค่อยได้ใช้อะลิสน่าจะมีเยอะแหละช่วงนั้นทุกอย่างก็เลยแบบใช้อย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิดอะไรแบบนี้ นี่ไงทุกคนอันเนี้ยเป็นอินามาสกาอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้สี Promise ก็เป็นสีแบบ สีชมพูชมพูอะค่ะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบลิสใช้บ่อยมากแล้วตลับนี้แหละที่เอาไปญี่ปุ่นแล้วมันก็แตกอะทุกคนลิสก็เลยแบบแปะแปะไอเนี่ยสกอตเทปไว้ อันนี้มันเป็น eye primer ของ Etude นะคะ มันน่าจะชื่อ ten proof อะไรสักอย่างแต่แบบ คือทุกอย่างมันได้เลือนจากลิสไปแล้วอะค่ะทุกคนมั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 นมีภาษาเกาหลีที่ก้นนะแต่ว่าอ่านไม่ออกอะค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นครีมบลัชของ Canmake นะคะ เป็นอันเป็นแบบเป็นยี่ห้อที่ลิสแนะนำให้เพื่อนใช้แล้วเพื่อนก็ชอบด้วยนะคะ เป็นแบบ Canmake คือเขาทำดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคือจริงๆมันสวยทุกสีเลย อันนี้ลิสมี ซี ศูนย์ แปด ซี แอล ศูนย์ ห้า แล้วก็ ซี แอล ศูนย์ หก ไม่รู้ว่าสีไหนมัน discontinue ไปหรือยังนะ แต่ว่าคือลิสว่าสวยทุกสีเลย แล้วก็ลิสค่อนข้างชอบสี ศูนย์ แปด ด้วยนะคะ มันเป็นสีแบบอ่อนๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็หมดอายุไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ซื้อมาทำไมเยอะแยะ ใช้ไม่ทัน คือเป็น Beauty People Primer Pack อะแหละ คือมันจะเป็นแป้ง แป้งมันจะเป็นแป้งขาวๆอย่างเงี้ย คือมันจะแบบคุมมันแล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีมากๆเลยนะ คือลิสชอบมาก ไม่รู้ว่ามันยังมีขายอะไรทำนองนี้อยู่หรือเปล่า ลิสรู้สึกว่าลิสอยากจะซื้ออะไรประมาณนี้อีกนะคะ แล้วก็มีในอันนี้นะคะ เป็นอายไลเนอร์นะคะของ Intuit นะคะ อันนี้เป็น Waterproof Gel Liner สีดำนะคะ Intuit เป็นอันที่แบบ ฮิตมากเมื่อก่อนคือ Peary Pie ใช้ทุกคนก็เลยใช้ ลิสก็ซื้อตาม Peary Pie แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันน่าจะอยู่มานานจนมันแห้งแล้วก็แบบ ไส้น้องก็คือออกมาอย่างนี้แล้วทุกคนคือมันแห้งแกบแล้วอะอันนี้เป็น Maybelline New York นะคะ เป็น Eyebrow Mascara นะคะ คือเป็น mascara คิ้ว อันนี้มันน่าจะสีสี dark brown นะคะ มันจะเป็นแบบ อันนี้ก็เป็น mascara ที่แบบเหมือนช่วงนั้นนะโมเม คุณโมเมเขาฮิตนะคะ ก็จะเป็นแบบมันเป็นตุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถามว่าใช้ดีไหมก็เฉยๆนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น eye shadow ของ Essence นะคะ ก็มันจะเป็นแบบนี้ ลิสน่าจะได้มาจากตอนที่เหมือนกับ Essence เขาจัดแบบให้แบบควักควักควักเป็นแบบเหมือนเป็นบุฟเฟ่แล้วก็แบบหยิบหยิบหยิบอะไรเงี้ยขึ้นมาได้เลยมั้ง ไม่รู้ทุกคนทันหรือเปล่า มันเหมือนเป็น lucky draw อะไรสักอย่างที่แบบว่าให้เวลาเท่านี้แล้วก็แบบคว้ามาได้ในหนึ่งกำมืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ลิสก็ได้อะไรประมาณนี้มานะ ก็ ถามว่าดีไหมลิสว่ามันก็มันก็ดีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เยอะค่ะ มันเป็นสีแบบสีเหมือนสีเป็นเหมือนสีแป้งอะเอามาใช้เกลี่ยสีตาอะไรเงี้ย ก็ก็โอเค แล้วก็มีปัดแก้มของ Essence นะคะ น่าจะได้มาพร้อมๆกันแหละ อันนี้ก็เป็นสีอ่อนๆ เป็นสีแบบสีชมพูอ่อนๆ อ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะเหมือนแบบ แปรงปัดแก้มที่ลิสมีตอนนั้นนะมันจิกสี blush ไม่ติดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าลิสไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ไปเนาะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ นี้เป็น blush on ของ Canmake นะคะ สี พี ดับเบิลยู ยี่สิบเก้า แล้วก็ พี ดับเบิลยู สามสิบ นะคะ อันนี้เหมือนเป็นสีฮิตมากๆทางญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีอ่อนๆที่ลิสชอบชอบนะคะ เอามาใช้กับไอ้ครีม blush สีศูนย์แปดแล้วคือน่ารักมากๆเลยนะ และที่เหลือนี้ก็คือเป็นกองทัพลิปสติกนะคะ No R Lip Gloss จากญี่ปุ่นน่ะ ลิสได้มาจากคุณอานะคะ แต่ว่าแบบได้มานานมากแต่แบบเด็กมากๆแล้ว แต่เหมือนเก็บไว้เป็นที่ระทึกแต่ลิสไม่ได้ใช้เลย ใช้น้อยมากจนเลยรู้สึกว่า มันควรที่จะไปได้แล้วลิสไม่ควรที่จะเก็บอะไรที่ไม่ได้ใช้ไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลิปของ Wet n Wild อีกชุดหนึ่งที่ลิสกำลังตัดสินใจทิ้งนะคะ อันนี้เป็นสี Cherry Picking สี Carrot Gold แล้วก็ Think Pink นะคะ ก็คือจะ ทิ้งหมดเลยก็คือซื้อมานานแล้วคือลิป Wet n Wild อะค่ะทุกคนมันมีช่วงที่คือฮิตมากแล้วก็คือลิปมันไม่แพงนะคะ Eve and Boy ตอนนั้นเหมือนขายแบบแท่งละร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ใช้ดีทุกคนแต่ว่าลิสก็เหมือนเป็นบ้าเป็นบอซื้อมาหลายสีมากๆนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะซื้อมาทำไมมากมายขนาดนี้นะคะ แบบ Velvet Gloss Lip Pencil นะคะ เป็นของ NARS อันนี้เป็นสี Orgasm นะคะ ก็สวยนะทุกคนแบบเอามาทา top ตรงเนี้ยแบบตรงแบบตรงกลางปากคือสวยมาก แต่ว่ามันเก่าแล้วค่ะ มันอยู่มาหลายปีแล้วลิสก็เลยไม่ comfort ที่จะเอามาทาปากนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทิ้ง ถัดมานะคะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นลิปของ ColourPop นะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ช่วงหนึ่งเคยฮิตมากๆนะคะ อันนี้เป็น ColourPop Lippie Stick นะคะ อันนี้เป็นสี Brink เป็นสี matte เนาะ ก็จะเป็นสีแบบ สีน้ำออกโทนแบบนูดๆชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สีมันก็น่ารักดีนะคะ ทาแล้วก็มีความ matte พอสมควรเลย แล้วก็ทาง่าย แท่งก็เป็นแท่งเรียวๆยาวๆแบบนี้ ซึ่งแพ็กเกจก็คือลอกมาหมดแล้วก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ถือว่าใช้บ่อยอยู่นะ แต่แต่ก็คือใช้บ่อยคือเหลือขนาดนี้ ถัดมานะคะคือเป็นอันนี้นะคะ เป็นลิปสติกของ แม็ก นะ อันนี้เนี่ยน่าจะมีคนซื้อให้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นเหมือนอยากได้ลิปสีแปลกๆ ก็เลยซื้อลิปสีม่วงมาซะอย่างนั้น อันนี้เป็น Pro Longwear นะคะ เป็นสี Love Forever นะคะ เป็นแบบสีแบบม่วงๆค่ะทุกคน อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คืออันที่ลิสชอบมากๆนะคะ ตอนเรียนทาตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใช้นานมากนะคะกว่ามันจะหมด เพราะว่าลิสงัดจุกออกมานะคะทำให้เราใช้ลิปต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าลิสก็ยังไม่ซื้อแท่งใหม่สักที แล้วก็ไม่ยอมทิ้งแท่งนี้ แต่ลิสคิดว่าเราควรจะทิ้งได้แล้วค่ะก่อนที่ลิสจะเผลอเอาน้องเขามาทาปากนะคะ เพราะมันเก่ามาก อันนี้คือเป็น เอ็กซ์ Soft Matte Lip Cream นะคะ สี Zurich นะ สี Zurich ใช่ เป็นสีที่เป็นชื่อเมืองนะคะ สีของลิปรุ่นนี้มันจะเป็นแบบพวกชื่อเมืองต่างๆเนอะอันนี้เป็น เอส เอ็ม แอล ซี สิบสี่ นะคะ คือ Zurich นั่นเอง สีของเขาคือน่ารักมาก มันจะเป็นแบบสีส้มๆ นูดๆ อ่อนๆนะคะ คือทาแล้วแบบน่ารักอะ และนี่นะคะก็คือขยะทั้งหมดนะคะที่ลิสเอามา review ให้ทุกคน ดูกันในวันนี้นะคะ ก็มันเป็นหนึ่งในไดอารี่ของลิสนะคะ ว่าลิสเคยใช้อะไรชอบอะไรหรือว่าใช้อะไรไม่หมดอะไร work ไม่ work บ้างนะคะ ก็รวมๆมั่วๆยำๆไว้ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ของลิสด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย